คงจะชมใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพี่ทิจจี้โอ้โหอะ ความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอาความรู้สึกของผมก่อนเลยก็คือ อย่างนี้เลยครับพี่น้อง เมื่อวานทำท่านี้กันทั้งร้านเลยครับ <laughs> ไรเดอร์ก่อนนะครับตอนแรกเรายังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเป๊ปจะมาใช้แทนใครนะครับใช้แทนโรดี้หรือเปล่าหรือจะเป็นแบบไฮบริดแทนพวกโควาซิตอะไรเงี้ยคือผมพูดตรงๆแล้วกันว่า ผมมองข้ามทิจจานี่ ไรเดอร์ไปแล้วก็รอลุ้นว่ามันจะโชว์อะไรออกมานะครับแต่ความรู้สึกของผมผมชอบคนแบบนี้ว่ะคือเชี่ยมันไม่กดดันดีอะ ไรเดอร์แม่งเป็นคนที่เล่นบอลแบบ basic อะคือ โอเคครองบอลได้นะครับ box to box ได้เล่นเกมรุกได้จ่ายบอลได้ แบบ ทำได้ดีหมดเลยมี basic ที่แข็งแรงนะครับร่างกายหน่วยก้านอะไรดีหมดการสอดช่องการอะไรของเขาอย่างเงี้ยน่ะผมจะย้อนกลับมาด้วยคำพูดที่ว่ามันเล่นด้วยความไม่กดดันอ่ะแล้วก็ใช้ความง่ายของตัวเองอ่ะเข้าไปนะครับ คือโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห แพรวๆแบบ อ่ะพูดตรงๆในความรู้สึกของผมนะเขาไม่ได้อยู่ในแคนดิเดตที่จะมาแทนเดอะบอยอะไรทรงๆนั้นน่ะนะครับแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าไอการเล่นแบบจ่ายง่ายๆวิ่งง่ายๆนะครับวิ่งเข้าไปแล้วก็ตามช่องตามจังหวะเข้าไปยิงจบทีมได้ประตูทีมได้สกอร์แม่งจบแล้วอ่ะ เนี่ยทิจจานี่ ไรเดอร์แม่งคือคนนี้เลยครับ เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกจากโอเควิ่งไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้ทำประตูจบเปี้ยงนะครับเพียงแต่ไอ้เรื่องง่ายๆแบบนี้แหละมันอาจจะยากสำหรับใครหลายๆคนที่แบกรับความกดดันหรืออะไรต่างๆเอาไว้ไรเดอร์แม่งไม่กดดันเลยตรงกันข้ามคือหลายคนอาจจะมองข้ามไปด้วยนะครับมันเยี่ยมมากนะครับไม่รู้จะชมอะไรเลยเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่จังหวะที่เขาเลี้ยงเข้ามา ประตูแรกแล้วกันนะครับประตูแรกที่สุดท้ายแล้วคนที่ assist เนี่ยคือ ริโก้ลูอิสให้ย้อนกลับไปดู จังหวะที่เขาควบเข้ามานะครับ โอ้โหแม่งเลี้ยงยังกับปีกนะครับคือเลี้ยงเข้ามาเนี่ยคล่องมากทั้งที่ตัวเองเล่นมิดฟิลด์นะตัดเข้ามา เราอาจจะมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนมีผู้เล่นวูฟเข้ามาขัดแข้งขัดขา2คนแล้วดูเหมือนบอลแม่งกระตุกกระตุกนะครับ สมกึกสมกักแล้วก็หลุดไปได้ต่อแต่ถ้าไปย้อนดูในไฮไลท์นะไฮไลท์เนี่ย ภาพช้ามีหลายมุมมากนะครับมันไม่โดนผู้เล่นวูฟเลยนะมันคือสเต็ปมันคนเดียวเลยเล่น2เท้านะครับคลึงจากเท้าขวาเข้ามาเท้าซ้ายแตะต่อแล้วหลบไป แล้วไปยกแบบน้ำหนักพอดีพอดีไปให้ไอ้ลูอิสวิ่งเข้าไปตบให้ฮาลันนี่คือสุดยอดนะครับมันง่ายอ่ะมันทำให้ไอสิ่งที่เราดูแม่งเหมือนเกมอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ถัดไปนะครับ ประตูของเขาประตูแรกผมขอ wrap up เร็วๆเลยนะเลื่อนไปที่ประตูของเขาลูกนั้นเนี่ยนอกจากการสอดประสานที่ถูกช่องนะครับแล้วก็โอ้โหด้วย sense เลยล่ะลูกนั้นน่ะที่ท้ายสุดแล้วเป็นบ๊อบจ่ายให้เขาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายก็ยิงคมด้วยยิงเข้าหน้าต่างนะครับไออีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าลูกนี้มีสิ่งใหม่ก็คือการดักคออยู่แดน transition ของซิตี้อ่ะถ้าคุณสังเกตอ่ะซิตี้เมื่อวานมันเกือบจะดักจังหวะแบบนี้ได้ 2-3 จังหวะก่อนหน้านั้นด้วยจังหวะประตูที่2เนี่ยออสการ์บ๊อบไปตัดได้แล้วก็ควบมาสุดท้ายไปจ่ายให้ ทิจจานี่ ไรจ์นเดอร์สยิงให้ซิตี้นำ 2-0 ลูกเนี้ยนึกถึงพวกเวลาเราเจอลิเวอร์พูลนะครับผมนึกถึงปีก่อนๆแล้วกันลิเวอร์พูลเนี่ยจะชอบเอาพวกซาร่าหลุยส์ดีอาร์สอะไรพวกนี้มายืนดักคออยู่ตรงกลางสนามอ่ะผมจะพูดหลายครั้งว่าแดน transition เนี่ยเวลาทีมที่กำลังทำเกม build up ขึ้นมากำลังจะเข้าแดนคู่แข่งเนี่ย แล้วอยู่ดีๆโดนตัดคอตรงนั้นเลยชึบเดียวเนี่ย แม่งมีสิทธิ์ เกือบถึงหน้าประตูหรือได้จบเลยอ่ะซึ่งเมื่อวานเราก็มีจังหวะพลาดให้วูฟตรงนั้นนะครับด้วยเกมที่มัน pressing สูงแล้วตรงบริเวณนั้นเนี่ยก่อนที่จะขึ้นบิวอัพเนี่ยถ้ามันโดนฉกได้นะผู้เล่นบางคนแม่งกำลังจะวิ่งขึ้นไปในแดนคู่แข่งกำลังจะเข้าสู่ field เกมรุกมันโดนตัดปุ๊บมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาจะต้องกลับตัววิ่งมาช่วยเกมรับนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้บอกว่าการเสียบอลในแดน transition บางทีแม่งถึงหน้าปากประตูเลยอะไรอย่างเงี้ยลูกนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ผมรู้สึกว่าดีนะครับยืนดักคอกันตรงนั้นน่ะฮาลันก็มีส่วนมากขึ้นนะครับยืนกดดันจนช่วยบ๊อบ แย่งบอลตรงนั้นไอ้บ๊อบแย่งมาตัดเสร็จก็ให้ไรเดอร์วิ่งไปยิงโป่ง 2-0 สุดยอดครับเอาจริงๆมันก็เห็นสิ่งใหม่เยอะแยะมากมายในการทำเกมรุกนะฮะ อ่ะ ก็ ผ่านไป2-0นะครับ จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้จนมาครึ่งหลัง ฮาลันก็มาทำประตูของตัวเองอีกนะฮะเป็น2ประตูเป็น3-0สิ นะ ลูกนี้เนี่ย ก็ต้องชมคนเดิมนะครับ อ่ะย้อนไปรูปเดิมนะมันก็ดูเป็นการสอดช่องอีกครั้งหนึ่งของ ทิจจานี่ ไรจ์นเดอร์ส นะครับแล้วก็โอ้โหเราเห็นคือถ้าดูสดอยู่เนี่ยเราเห็นมันวิ่งมาแต่ไกลแล้วคือเฉี่ยวหางตานิดเดียวมันตบกลับมาให้ฮาลันได้ตรงกลางนะครับตรงกลางหัวกะโหลกแล้วฮาลันก็โป้งเข้าไปแบบเฉียบคมเลยก็ ทั้งหมดทั้งปวงอ่ะผมรู้สึกว่ามันทำให้ฮาลันแม่งกลับมา fresh อีกครั้งหนึ่งด้วยในการมีคนจ่ายมีคนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเกมรุกของซิตี้ก็ยังดันทุลังทำแบบเดิมอยู่ก็คือได้จังหวะ cross ได้จังหวะ cross จนบางทีมันก็จู่โจมไปที่ฮาลันคนเดียวมันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ มีความหลากหลายผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับจนมา ได้ประตู 3-0 ทิจจานี่ ไรจ์นเดอร์สก็ยังเป็นหัวใจหลักอยู่แล้วก็ได้แอสซิสต์ไปในประตูนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกมันเรียกความมั่นใจทั้งหมดเลยอะคือถ้ามั่นใจก็ใส่ไปเลยนะฮะทุกผู้เล่นทุกคนมันจะแบบส่งผลต่อสภาพจิตใจอะไรแบบเนี้ยนะอ่ะ ทิจจานี่ ไรจ์นเดอร์สเนี่ยสุดๆแล้วนะครับไม่รู้จะอวยอะไรแล้วนะเก็บไว้ พักผ่อนแล้วก็ รอเกมหน้าแล้วกัน